ตั้งน้ำรอเลย น้ำสะอาด 1.50 ลิตร ถ้าใครมีครกใหญ่ก็ตำรวมกันไปเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่กุ้งแห้ง พริกไทยดำ หอมแดงกระเทียม กะปิ พริกสด ตำรวมกันไปเลยครั้งเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีครกใหญ่ ขั้นตอนนี้ให้ชิมน้ำแกงดูก่อนนะคะว่า น้ำแกงเนี่ยมันความเค็มมันอยู่ที่ระดับไหน เพราะว่าเราใส่กะปิ แล้วก็กุ้งแห้ง เพราะกุ้งแห้งกับกะปิเนี่ยก็เค็มแล้ว เพราะฉะนั้นให้ชิมน้ำแกงก่อน ให้รู้ว่าความเค็มมันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ค่อยปรุง น้ำแกงเพิ่มด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือกับน้ำปลาก่อน ใครที่กินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเข้าไปตามชอบ แค่นี้เองเครื่องปรุง เมื่อชิมน้ำแกงได้ที่แล้วเนี่ย ถ้ามันเค็มจนเกินไป หรือว่ารสมันจัดจ้านจนเกินไป มันเผ็ดจนเกินไป สามารถเติมน้ำได้ในขั้นตอนนี้นะ ถ้าคิดว่าใส่กระเทียมเกินไปเหม็นหืน เติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาผงชูรสตามที่ชอบนะ เมื่อปรุงน้ำแกงได้ตามที่เราชอบแล้วเนี่ย ก็ใส่ผักที่สุกยากที่สุดลงไป อย่างเช่น ฟักทอง ฟักทองเนี่ยเป็นผักที่สุกยากที่สุดก็ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ต้มต่อไปประมาณสัก 5 นาที จนฟักทองมันเขาเรียกว่าอะไรนะ สุกไปครึ่งหนึ่งอะ กึ่งสุกกึ่งดิบอะ ไม่ต้องให้ผักสุกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเละนะ ต้มฟักทอง จนกว่าฟักทองจะสุกไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่อยเติมผักอื่นๆนะคะ อย่างเช่นบวบน้ำเต้าอะไรของคุณอะที่เราชอบอะผัก โปรดของเราที่เราชอบของโปรดเราใส่ลงไป นะขณะที่รอให้ฟักทองมันสุกเนี่ยเราก็ ตั้งน้ำเพื่อที่จะมาลวกกุ้งสดกันนะคะเราจะไม่ใส่กุ้งลงไปในหม้อเราจะลวกกุ้งต่างหาก เมื่อฟักทองสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ใส่ผักอื่นๆตามไป หอมมากค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้ผักสุกแล้วค่อยใส่ใบแมงลักนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ก็ใส่กุ้งเยอะๆนะคะ แต่เนี้ยบังเอิญว่าเราทานคนเดียวค่ะ ไม่มีใครกินด้วย สามีเป็นฝรั่ง สามีไม่ทานอาหารเผ็ดๆ เขาไม่กินเผ็ด เราก็เลยเอาแค่นี้ค่ะ ไม่กล้าทานเยอะค่ะ เพราะว่ากุ้งมันก็มีคอเลสเตอรอลเนาะ ลวกให้สุกเลยค่ะ ปิดแก๊ส ขั้นตอนนี้เมื่อผักสุกแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าจะตักใส่ถุงแจกเพื่อนบ้าน เอาไปฝากเพื่อน ก็สามารถใส่ใบแมงลักได้เลยค่ะ หรือถ้าคิดว่ายังไม่กินจะทำตอนเช้าตอนเที่ยงกับฉันจะกินตอนเย็นอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ต้องใส่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักเนี่ยเอาไว้ใส่ตอนที่เราจะกิน เราเอาแกงเนี่ยมาอุ่นให้มันร้อนแล้วค่อยใส่ใบแมงลักเข้าไป แล้วก็กินร้อนๆนะคะ หรือใครจะใส่ตอนนี้เลยก็ได้ มันเป็นทางเลือกออปชั่นของเรา เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากค่ะคุณผู้ชม แกงเลียงเนี่ยปกติมันจะจืดนะคะ แล้วคนไทยเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยทานอาหารรสจัด ซึ่งวิธีการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มรสชาติให้กับน้ำแกง ถูกใจคนที่ทานรสจัดค่ะ เอากุ้งที่ลวกได้เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ จะกินกี่ตัวก็เลือกเอาตามใจชอบ น่าทานไหมคะคุณผู้ชม อร่อยมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไปนั่งทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ